กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ ต้องบอกเลยว่าเวลานี้ผ่านไปเร็วจริงๆนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจจะฝากคำถามกับเรานะครับ หรือว่าจะดู รายการฮวงจุ้ยของเราย้อนหลังเนี่ยนะครับ สามารถเข้าไปได้ใน facebook dot com นะครับ slash มงคลเก้านะครับ หรือว่าจะ search หาคำว่าฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคก็ได้นะครับ และสำหรับท่านที่ต้องการจะชมคลิปย้อนหลังนะครับ ก็ search ใน Google หรือว่า YouTube ได้เช่นกันนะครับสำหรับคำว่าฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคนะครับสำหรับตอนนี้ครับผมมีหนึ่งคำถามครับจากคุณโก้นะครับ ถามมาว่าเนี่ยหน้าบ้านเขา สี่สิบเจ็ด องศานะครับ หลังบ้านได้ สองร้อยยี่สิบเจ็ด องศานะครับ เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ไม่ดีครับสองสองห้า สองสองเจ็ดเป็นองศาที่ล้มเหลวเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับเนี่ยนะครับเขาบอกว่าหน้าบ้านมีดาวเลขแปดหลังบ้านแปดภูเขาหลังบ้านเป็นแปดโชคลาภทิศทางที่เสียมันมีดีอยู่ด้านข้าง นะครับในดียังมีเสียเท่ากับบ้านเหมือนหลังเมื่อกี้เลยคุณลองบวกเข้าไปนะครับหลังบ้านกี่องศานะ
ครับ สองร้อยยี่สิบเจ็ด องศาครับ
สองร้อยยี่สิบเจ็ดบวกเก้าสิบเป็นเท่าไหร่
บวกอีก เก้าสิบ ใช่ไหมครับอาจารย์ครับอ่า
อ่าบวกดิ
เป็น สามร้อยสิบเจ็ด องศาครับ
อ่าสามหนึ่งเจ็ดดีนะครับเนี่ยสามร้อยสิบเจ็ดคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยในตำแหน่งเคียงนะครับสามหนึ่งห้าบวกลบสี่องศาครึ่ง
แสดงว่าบ้านของเขานี่ด้านข้างดี
ใช่
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะพลิกบทบาทใหม่ใช้ในทิศดีเนี่ยนะครับไม่ว่าจะนั่งจะนอนอะไรก็แล้วแต่
ครับ ตอนนี้เรามีหนึ่งสายครับจากคุณณรงค์วิทย์ครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับถามอาจารย์เลยครับ
อ่าผมเอ่อติดรุ่นที่เจ็ดนะอาจารย์นะคือ
รุ่นที่เจ็ด
ผมครับผม
เก่าแก่เลย
อ่าตอนนี้ผมเกิดปีชวดครับอาจารย์กำลังจะขึ้นบ้านใหม่ครับ
อ่าฮะ
ไม่รู้ว่าจะได้ช่วงไหนบ้างครับ
อ๋อจะถามฤกษ์ใช่ไหมครับ
ต้องดูฤกษ์มันอย่างนี้เนี่ยนะ ฤกษ์ยามเปรียบเหมือนอารมณ์ของคนถ้าฤกษ์ดีคุณก็ได้ถ้าฤกษ์ไม่ดีก็ไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวจบรายการเนี่ยนะครับให้คุณโทรหาผมเพราะผมต้องการวันเดือนปีเกิดและเวลาตกฟากและทิศทางหลังบ้านของคุณนะครับผมจะหาตัวราศี
ครับ โอเคครับได้ครับ
ได้ไหมครับ
ได้ครับไม่มีปัญหา
นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดนะครับฤกษ์ยาม
อ่า
อ่าฮะ
ไม่ใช่ของหยาบนะครับมันละเอียดอ่อน
ครับ
เสร็จแล้วใจเย็นสักนิดนะฮะเพื่อสิ่งที่ดีๆในชีวิตนะครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับที่
ครับ
ครับผมครับ
ติดตามชมรายการเพราะว่าเราเป็นลูกศิษย์อาจารย์กันตลอดชีวิตไม่ใช่ว่าเรียนจบกันไปแล้วก็ผ่านกันไปไม่ใช่ว่าเลิกกันแล้วเลิกกันไปนะครับเรายังมีบทบาทที่ดีเราต้องรักกัน
ครับ
ครับเอาละครับ
นะครับเนี่ย
ครับ
ขอบคุณคุณณรงค์วิทย์มากนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คำถาม Facebook คำถามที่สองครับ
ครับ
จากคุณเสิร์ชครับ ถามมาว่าเนี่ยส่งรูปให้อาจารย์ดูนะครับ ว่าจุดวางน้ำเนี่ยครับ ตรงนั้นดีหรือเปล่าหลังบ้านในทิศเหนือครับอาจารย์ครับ
กี่องศาแล้วครับผมไม่รู้องศา
ไม่ได้วัดองศามาให้ครับอาจารย์ครับ
เออทีนี้เนี่ยนะ
ครับ
ถ้าหลังบ้านคุณทิศเหนือ น้ำเขาอยู่ตรงไหนหนอ
หน้าบ้านเลยครับ
หน้าบ้านตรงข้ามประตูป่ะ
ครับตรงตำแหน่งกึ่งกลางครับ ไม่ใช่ครับ ประตูอยู่ฝั่งซ้ายมือครับ
ประตูอยู่ซ้ายมือ
ถ้าเกิดหันหน้าออกจากบ้านนะครับ
อ่า
ครับ
เดี๋ยวประตูอยู่ตรงน้ำ
ขวามือครับ อยู่ตรงนี้ครับอ่า
ขวามือใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ไอ้น้ำอยู่ตรงสีส้มๆนั่นใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าบ้านคุณเนี่ยนะครับถ้าหลังบ้านเนี่ยศูนย์องศาหรือสิบห้าองศาไว้น้ำตรงนั้นไม่ได้เราต้องมีการวิเคราะห์องศาให้ละเอียดอีกขั้นตอนหนึ่ง
ครับ
อย่างน้อยคุณต้องใช้เข็มทิศวัดองศายืนอยู่ตรงหน้าบ้านมองทะลุปุบป่องเข้าไปตรงหลังบ้านแล้วคุณแจ้งเงื่อนไขเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับคือการตอบเนี่ยนะครับบางครั้งตอบแบบชุยๆนะครับตอบแบบหยาบๆเนี่ยนะครับเสร็จแล้วความพลิกผันมันย่อมเกิดกับความเป็นอยู่ของคนของคนในบ้านนั้น
อ่ะ ครับ
อย่างนี้นะเดี๋ยวอีกนิดหนึ่งพี่กรณ์นะครับเมื่อละปีที่แล้วเนี่ยนะครับมีผู้หญิงโทรมาจากเมืองนนทบุรีติดตามชมรายการเช่นเดียวกันแต่ไม่ใช่รายการผมนะครับเสร็จแล้วก็ให้ตั้งน้ำพอตั้งปุ๊บนะครับ ผัวหนีออกจากบ้านลูกก็ดื้อหนีไปเล่นเกมเสร็จแล้วนะครับเกิดความกุ้มอกกุ้มใจผมบอกว่าให้ยกน้ำออกนะครับเนี่ยพอยกน้ำออกปัญหาต่างๆมันก็หายไปทันที
ครับ คุณเสิร์ชครับต้องวัดองศามาก่อนนะครับตอนนี้ครับเรามีหนึ่งสายครับจากคุณยุพินครับ
อ้าวมีอะไรครับ ครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คนค่ะ
ครับถามอาจารย์เลยครับ
จ้า
จะถามว่าวันนั้นที่วัดที่หน้าบ้านได้สิบเก้าองศาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
คุณยืนอยู่หน้าบ้านมองเข้าไปในบ้านใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เท่ากับหลังบ้านทิศเหนือที่สิบเก้าองศา
ค่ะ
สิบเก้าองศาไม่ดี นะครับเขาบอกสิบแปดถึงยี่สิบสององศาเป็นดาวเอียงหน้าบ้านคุณไม่มีโชคลาภนะครับ
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาบอกว่า เราต้องมาคำนวณดูว่าในยี่สิบสี่ราศีรหัสตัวไหนเป็นตัวส่งเสริมท่าน นะครับ
ครับเอาละครับ
ดังนั้น นะครับการวางน้ำเอาอย่างนี้ถ้าบ้านคุณสิบเก้าองศาให้ตั้งน้ำไว้ขวามือทางทิศ นะครับทิศตะวันตกเฉียงใต้ซ้ายมือไม่ต้องมีน้ำเข้าใจไหมครับ โอเคนะ
ค่ะ
ครับ คุณยุพินครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ตอนนี้เรามีหนึ่งสายต่อเนื่องกันเลยครับสวัสดีครับคุณชวีวันครับ
คุณ ชวีวัน
สวัสดีค่ะ
ครับ สอบถามอาจารย์ครับ
ค่ะ
ครับ
ถามอาจารย์เลยครับ
คือบ้านบ้านมีกระไดอยู่ในบ้านแบบยังไงยังไงไหมคะ
บันไดไม่ใช่กระไดนะครับต้องพูดให้ถูกต้อง
ได
บันไดเป็นยังไงครับบันไดเป็นยังไงครับ
บันได ยังไงครับ เป็นเลขคี่นะครับ
บ้านบ้านสองชั้นค่ะ
อ่าคุณต้องการจุดประสงค์ถามว่าบันไดเป็นอย่างไร
แล้วก็
นะ
บันไดอยู่ในบ้านค่ะแบบทีนี้แบบ มัน ความรู้สึกว่ามันไม่ดี
คุณอย่าใช้ความรู้สึกนะครับเราต้องใช้นะครับความรู้เกี่ยวกับดวงดาวเอาอย่างนี้เนี่ยนะครับคุณลองวัดองศาที่หลังบ้านมาก่อนนะครับแล้วคุณโทรเข้ามานะครับผมมาเป็นคนใจดีผมตอบให้คุณหมดนะครับโดยไม่แอบแฝง
ครับ ครับ ท่านไหนที่สนใจสอบถามอาจารย์นะครับ
นะครับ
สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดศูนย์
องศา
สี่ห้าหกหนึ่งหกเจ็ดสี่
ไม่มี
ครับ
โอเคนะครับ
ครับเดี๋ยวขอบคุณคุณชวีบันมากนะครับเดี๋ยวมีอะไร
เพราะว่าเวลาของเรามันใกล้จะหมดเต็มที
อ่า มีอะไรเดี๋ยวเราหลังไมค์กับท่านอาจารย์ได้นะครับ
ครับ
ที่เบอร์ที่ผมแจ้งไว้หรือว่าที่ด้านล่างที่ขึ้นอยู่นะครับ
อ่าฮะ เวลามันน้อย
ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ คู่เอ่อเอ่อผู้ที่สนับสนุนนะครับ
ผู้สนับสนุน
ที่เคียงคู่กับเรามาเป็นระยะเวลานานครับ ขอบคุณลิขิตชะตาพยากรณ์ครับกับอาจารย์นิชาพัฒน์โรจน์รัตนทรัพย์นะครับ
ครับ
สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า หนึ่ง หก ห้า หก ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เก้า หนึ่ง หก ห้า หก ครับ แม่นยำทุกคำทำนายนะครับทุกศาสตร์ทุกแขนงกับเราครับ
ครับ เดี๋ยวขอฝากอีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามชมรายการเนี่ยถ้าวันนี้เนี่ยนะครับเวลามันน้อยเนื่องจากสภาวะของบ้านเมืองเนี่ยมันไม่ปกตินะครับเสร็จแล้วการทำรายการเราก็นะครับเข้ามาทำกันสายแล้วก็ความพร้อมบางครั้งก็นะครับทางด้านทีมงานหรืออะไรเงี้ยนะครับบางทีมันก็เกิดความสับสนอย่างน้อยไปดูต่อกันในวันอังคารถ้าไม่มีอะไรเกิดเหตุการณ์ผิดปกตินะครับวันอังคารไปดูที่ช่องไทยวิชั่นนะครับเวลา สิบแปดถึงยี่สิบ นาฬิกาและอีกช่องหนึ่งนะครับช่อง ที ซี ซี ที วี นะครับจีนสองนะครับระบบ ซี ยู Band เวลา สิบห้า นะครับถึง สิบหก นาฬิกากับรายการมั่งมีสีสุขวันอังคารรายการดวงกับฮวงจุ้ยแต่วันนี้ฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเนี่ยนะครับที่ติดตามชมรายการนะครับของเราเป็นอย่างดีแล้วก็ยังไงก็ขออวยพรให้ทุกคนเนี่ยนะครับประสบแต่สิ่งที่ดีๆขอให้มีความสุขนะครับกับนะครับสิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้อย่างน้อยเราก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับเนี่ย
ครับ ครับอ่าอย่างที่อาจารย์ได้ฝากไว้นะครับว่าฮวงจุ้ยนะครับก็คือการติดอาวุธทางปัญญานะครับสำหรับวันนี้รายการฮวงจุ้ยนะครับได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของชัยภูมินะครับในการที่จะเลือกซื้อนะครับ ก็ได้รับสาระดีๆมากมายนะครับ วันเสาร์หน้าครับพบกันใหม่กับรายการฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคนะครับ เวลาเดิมเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับกับสาระดีๆจากฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคนะครับสำหรับวันนี้ผมกุลธรมงคลประพฤตินะครับและท่านอาจารย์มงคลมงคลประพฤติจะต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ได้ในวันเสาร์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ